ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ผมใช้ในการทำแผนที่ความคิด ในเรื่องต่างๆ แล้วก็ในงานต่างๆ และในโอกาสต่างๆ ครับ ก็คือเป็นเรื่องของใช้ในช่วงเวลาต่างๆ when what ครับ แอปพลิเคชันที่จะขอแนะนำวันนี้หน้าตาที่ให้ดูคร่าวๆตรงนี้นะครับ แอปนี้ชื่อว่า EdrawMind ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่ต้องบอกว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็สวยงาม เป็นแอปพลิเคชันที่เหมาะกับทุกกลุ่มเป้าหมายของงานของภารกิจของกิจกรรม ตัว EdrawMind ทำงานได้ทั้งบนแท็บเล็ตแล้วก็เครื่องที่เป็นโน้ตบุ๊กครับหรือเดสก์ท็อปที่ท่านใช้งานคอมพิวเตอร์ ในส่วนที่ผมจะขอแนะนำแอปพลิเคชันตัวที่ชื่อว่า EdrawMind ตัวนี้นะครับ หลักๆก็คือว่า ในกระบวนการทำงานของแอปพลิเคชันตัวนี้ ใส่ความคิดเข้าไป ใส่ความคิดเข้าไปในแผนที่ การใส่ความคิดเข้าไปในนี้คำสั่งง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าต้องการหัวข้อเพิ่มเติมที่ต่อเนื่องตรงนี้ กด Enter แต่ถ้าต้องการข้อมูลที่ลึกลงไป แต่ถ้าความคิดที่กำลังคิดอยู่ มันสามารถจัดหมวดหมู่ได้ทีหลัง ก็ยังสามารถที่จะลากเปลี่ยนกลุ่มหมวดหมู่ได้ด้วย ในเบื้องต้นแนะนำแบบนี้คือใส่ความคิดเข้าไป หลังจากนั้นค่อยไปจัดกระบวนการ แล้วค่อยไปแต่งความสวยงาม ซึ่งการแต่งความสวยงามก็มีให้หลากหลายที่ท่านต้องการใช้ ในการ decorate decoration การแต่งให้สวยงามเป็นอีกขั้นตอนหนึ่ง เอาละผมให้ท่านเห็นขั้นตอนนะครับ ขั้นที่หนึ่งคือใส่ความคิดเข้ามา เรียกว่าเป็น ideas capture ครับ idea capturing หลังจากนั้นก็เอาไอเดียมา ค่อยเป็น ideas organizing แล้วก็ค่อยมาแต่งสวยงาม ทีนี้ในการแต่งสวยงามครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นั้นเขามีโครงสร้างให้เลือกได้หลากหลาย เรียกว่าเป็น layout สามารถที่จะเปลี่ยน layout ที่ต้องการได้หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นต้องการจะเป็น ไทม์ไลน์แบบ Windy เป็นแบบหมุนวนกด Enter ไปเรื่อยๆ เขาจะหมุนเองม้วนเองแบบนี้ เอาความคิดใส่เข้ามา ปรับแต่งโครงสร้างที่ต้องการ คลิกตรงหัวข้อตรงกลางก่อนนะครับ สามารถเลือกได้หลากหลาย ในแบบที่ต้องการ หลังจากนั้นค่อยมาจัดความสวยงาม เมื่อเลือกรูปแบบความสวยงามได้แล้ว ยังต้องการลงรายละเอียดลงไปอีกก็คือ เช่นสี ชุดสี นะครับ สามารถที่จะปรับเข้าไปได้อีก แต่ความพิเศษที่นำเสนอและพูดให้ฟังบ่อยๆ ก็คือ เราไปเสนอในโอกาสต่างๆ เราสามารถที่เอาสาระเดิมแต่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยน layout ได้ เช่นเอากลับมาเป็น map เหมือนเดิม เปลี่ยน layout แล้วเรียบร้อยยังสามารถที่จะตามไปเปลี่ยน background สีสันให้เหมาะกับแต่ละงานแต่ละอย่างได้ด้วย ซึ่งในส่วน background นี้ยังสามารถที่จะไปเลือกไฟล์ที่เป็นโลโก้ขององค์กรของแผนกหรือของโปรเจกต์นั้นๆ จากคำว่า browse from file แล้วก็เอามาใส่เป็นฉากหลังได้ด้วยครับ เราสามารถที่จะยกเลิกฉากหลังเปลี่ยนสีได้ พอทำเสร็จเรียบร้อย ในการนำไปใช้งานโปรแกรมนี้ก็ยังมีความหลากหลายครับ สามารถที่จะส่งออกไปเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์หรือไปเป็นกราฟิก กรณีไปเป็นกราฟิกก็จะสามารถไปแชร์ในโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้ต่อไปได้ครับ ในกระบวนการทำงานกรณีเอาไปใช้งานจริงจัง เขายังมีเครื่องมือที่เรียกว่าเป็นอุปกรณ์เอาเป็น tools เป็นเครื่องมือสำหรับในเชิงการตัดสินใจการบริหารยกตัวอย่างเช่นการ set up priorities นะครับ set priority หรือการติดตามความก้าวหน้าเชิงของโครงการเรียกว่าเป็น progress ครับติดตามเป็น progression เช่น หัวข้อนี้ผ่านไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็เป็น progression หรือจะใส่สัญลักษณ์อื่นๆ เช่นโปรเจกต์นี้ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องติดตามอยู่ก็ปักธงสีแดงไว้ครับยกตัวอย่างยกตัวอย่างการใช้เครื่องมือนะครับ ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้คือ คือตัวที่เป็น eDraw ที่เล่าให้ท่านฟังแต่แรกตัวนี้แหละครับ เขาคือ EdrawMind EdrawMind เป็นแอปพลิเคชันที่เบื้องต้นก็ถ้าแตกแขนงออกเป็นรัศมีแบบนี้ เราจะเรียกว่าเป็น Radial Thinking การคิดแบบ Mind Map แต่ปัจจุบันนี้เขาไปมากกว่าการเป็น Mind Map เขาสามารถที่จะทำโครงสร้างต่างๆ ยกตัวอย่างเช่นผังองค์กร Organization Chart เขาสามารถที่จะเพิ่มฟังก์ชันโครงสร้างต่างๆ ลงมาในนี้ได้ เพิ่มรายละเอียดได้ ซึ่งข้อดีของการมีแอปแบบนี้ทำให้เราประหยัดเวลา เช่นผู้บริหารรองหนึ่งรองสองรองสาม มีหัวหน้าฝ่าย แต่ละฝ่ายมี job description สามารถที่จะลงรายละเอียดแบบนี้ได้ งานหลักๆ ถ้าท่านดูตามที่ผมแนะนำจะเห็นว่า ใส่ความคิดเข้ามา จัดโครงสร้างที่เหมาะสมด้วย layout ตรงนี้นะครับ layout แล้วก็แต่งสวย จัดโครงสร้างแล้วก็ตามแต่งสวยทีหลัง แต่งสวยเสร็จก็สามารถที่จะเปลี่ยนฉากเปลี่ยน background ให้สอดคล้องนะครับ แล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้มีฟังก์ชันที่เหมือนทำให้ทำให้เป็นเหมือนการใช้มือลาก อยู่ที่ Effect Hand Draw Style จะเป็นเหมือนลากลากที่ไม่ตรงนักคล้ายๆแบบนี้นะครับ ทีนี้พอฟังมาอย่างนี้ก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ทำงานแบบ Object ครับ เป็นสไตล์ของ Object Oriented Orientation ก็คือแต่ละชิ้นเรียกว่าหนึ่ง Object พอพูดถึงคำว่า Object แปลว่าท่านสามารถจะเปลี่ยนเฉพาะ Object นั้นได้นะครับ เปลี่ยนสีเปลี่ยน Object ตัวนี้ แปลว่าเส้นก็เป็น Object ได้นะครับ เส้นก็สามารถที่จะเป็น Object ได้ครับ เราก็ต้องเลือกให้ครบนะครับ เลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูเรื่องของเส้น สามารถจะเปลี่ยนสีเส้นได้ อยู่มุมนี้ทั้งหมดเลยคือ format ครับเมื่อเราทำงานถ้าเป็นโครงสร้างตัวหนังสือแล้วก็เส้นแบบนี้ก็ธรรมดา เขาก็รองรับยุคปัจจุบันที่เป็นเรื่องของอินโฟกราฟิก เป็นการเอา information มาบวกกับกราฟิก ในส่วนของกราฟิกก็มีให้เลือกหลากหลายครับ มีเลือกรูปภาพต่างๆ ที่จะเอามาใส่ได้นะครับ เราสามารถจะนำภาพเหล่านี้มาวางบนล่างขวาซ้ายของตัวหนังสือของ Topic สามารถที่จะทำได้ ในแอปพลิเคชันไม่ได้จบเพียงแค่นี้นะครับ ยังสามารถที่จะทำสิ่งที่ตอบสนองนะครับ ความต้องการเฉพาะด้านได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าท่านสอนคณิตศาสตร์เป็นติวเตอร์ หรือเป็นคุณครูที่จะต้องสอนในโรงเรียนนะครับ หรือมหาวิทยาลัย สิ่งที่ท่านต้องการก็คือใส่สมการ เรียกว่าเป็นสูตรครับ จะอยู่ที่ Formula ซึ่งในส่วน Formula ตัวนี้ก็จะมี หลากหลายให้ท่าน ใครที่สอนหนังสือแต่ละเรื่องก็จะรู้ว่า ทั้งหมดนี้คืออะไรนะครับ นะครับ จะมีสูตรคำนวณต่างๆได้หมดครับ ก็ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันที่ตอบโจทย์ได้พอสมควรครับ สำหรับท่านที่ทำงานแล้วต้อง Presentation ในแบบที่ต้องใช้ตารางแทรกเข้ามาก็สามารถที่จะแทรกตาราง อยู่ที่ Table สามารถจะแทรกตารางเข้ามาใน ใส่ข้อมูลตารางนะครับ เข้ามาในนี้ได้ ตารางก็จะเข้ามาอยู่ สามารถหดย่อแบบนี้ได้ ครับ นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการอัตโนมัติ ที่ช่วยงาน พอเราทำเสร็จเรียบร้อยคำถามคือ แล้วอย่างไรต่อ อะไรต่อจากนี้ อะไรต่อจากนี้ก็คืออยากจะบอกท่านครับ ก็คือ การนำเสนอครับ สามารถที่จะเสนอแบบสไลด์ นะครับ วิธีการทำสไลด์ก็คือท่านก็ Auto Create นะครับ เวลาเสนอมันจะเป็นสไลด์หนึ่งแผ่น ก็จะเป็นสไลด์หนึ่งแผ่นให้ เราได้นำเสนอ นะครับ เพราะมันคือตัวย่อย ที่เกิดจากเมื่อสักครู่หนึ่ง ถ้าเราจะ present ก็กด present เลยครับ กด Enter เขาก็จะขึ้นจอไปเรื่อยๆ กดลูกศรวิ่งไป ครับ นี่คือ การนำเสนอ ถ้าเราจะออกจากการนำเสนอนะครับ ก็กลับมาที่เดิมได้ เป็นยังไงบ้างครับกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า EdrawMind คงจะมีความน่าสนใจ พอสมควรในเชิงของเอามาใช้กับยุคปัจจุบัน ยุคที่ใครๆก็ต้องการเครื่องมือในการมาจัดการความคิด ครับ Mind Map ยังไม่ล้าสมัย Mind Map ยังคงอยู่ในเทรนด์ของการใช้งาน ไม่ว่าจะผ่านไปนานขนาดไหน เพราะนี่คือเครื่องมือที่สะท้อนการทำงานของความคิดของเราที่อยู่ในหัวเรา เป็นการคิดเป็นภาพออกมา เมื่อเรามีความชัดเจนเราก็สามารถประยุกต์ไปใช้กับเรื่องต่างๆได้ ครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าท่านจะ มีโอกาสเดินทางไป สัก เมืองหนึ่งของบางประเทศ เราก็สามารถจะเอามาดูได้ว่าถ้าเราจะต้องไปแล้วมีเวลาจำกัดเราจะไปไหนบ้าง เราก็มาจัดลำดับความสำคัญ มีจุดไหนที่อยู่ใกล้กัน สามารถที่จะเชื่อมพื้นที่ไปด้วยกันได้ ก็จัดเป็นหมวดหมู่ไปด้วยกันได้ ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ นะครับ ให้ทุกท่านได้ ฝึกใช้งาน ฝากท่าน ฝากคุณครู ฝากท่านคณาจารย์ ฝากท่านวิทยากร ฝากท่านผู้บริหาร ลองสักตั้งหนึ่งในการ apply ใช้เครื่องมือแนวนี้แบบนี้ แล้วองค์กรก็จะเปลี่ยนรูปแบบไป เปลี่ยนหน้าตาไป ภาษาบริหารที่เรียกว่า productivity ก็จะเกิดขึ้นมากมายพอสมควร เพราะว่าเมื่อใช้เครื่องมือพวกนี้ ไม่ได้ไปช่วยทำงานนะครับ แต่มันไปช่วยประหยัดเวลาลดเวลา เมื่อเราได้เวลามา เราก็เอาเวลาไปสร้างสรรค์ เอาเวลาไปทำเรื่องที่องค์กรต้องการจะโฟกัสครับ มันสามารถที่จะทำเครื่องมืออันหลากหลายออกมาได้ด้วยด้วยแอปพลิเคชันตัวเดียวนั่นเรียกว่าถ้าคนในองค์กรใช้เครื่องมือนี้เป็น one man ก็จะสามารถที่จะผลิต many products ครับให้กับองค์กรได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ผมจะทำคลิปมาให้ฟัง มาให้ชม มาให้คิดตาม มาให้ดึงไป apply เรื่อยๆ สำหรับท่านที่สนใจก็สรุปปิดท้ายให้ไปที่เว็บไซต์นะครับไปที่เว็บไซต์ที่ชื่อว่า edrawsoft dot com แล้วก็ศึกษารายละเอียด ตัวไหนเหมาะไม่เหมาะอย่างไรนำมาใช้ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีทุกท่านนะครับ